ครับ หลังจากที่เราได้ คู่ ชิ้นขอบเรียบร้อย ได้มุมเรียบร้อยนะครับ ได้แกนกลางไปแล้วนะครับ ก็คือว่าตอนแรกเราทำแกนกลางเราทำชิ้นขอบคู่ เราทำ มุมสี่มุมเราทำด้านสองด้านให้สัมพันธ์กันแล้ว ทีนี้มันก็คล้ายๆกับการหมุน สามคูณสามแล้วครับสามคูณสาม ก็จะคล้ายๆกัน ก็เราก็เอา ลักษณะการทำงานแก้ปัญหาแบบสามคูณสามมาใช้ นั่นก็คือ เราก็จะ หมุน ตัวชิ้นขอบเนี่ยเข้ามาประกบตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ สามด้านให้เป็น ให้เหลือไว้หนึ่งหนึ่งหนึ่งด้านให้เป็นรูนะครับ เอาละ วิธีการก็ เหมือนที่เราเคยทำกันในสามคูณสาม คูณสามนะครับก็ ถ้าใครยังไม่เข้าใจก็จะอธิบายซ้ำตรงนี้นะครับ ก็ ผมจะเอาสีน้ำเงิน ส้มมาเติมตรงนี้นะครับ น้ำเงินส้มมาเติมตรงนี้นะเราก็ไปหาชิ้นคู่น้ำเงินส้มน้ำเงินส้ม อยู่ตรงนี้นะครับ ผมจะไปเอาไปเติมฝั่งโน้น เอาไปเติมฝั่งนี้นะ ผมก็บิดให้ขึ้นมาซะก่อน เพื่อความไม่งงก็เอาให้ เห็นนะครับก็เขาบิดขึ้นมา มันอยู่ตรงกันอย่างนี้อ่าบิดขึ้นมาให้มันอยู่ อย่างนี้นะครับ เพราะว่ามันตรงกันพอดีเนาะ นี่ง่าย ทีนี้ ชิ้นไหนต่อ ชิ้นนี้ใช่ไหมครับ คือน้ำเงิน ขาว เงินขาวอยู่ไหน เงินขาวอยู่นี่เออมันอยู่ตรงกลางแล้ว สบายแล้วถ้าอย่างนี้ ก็แค่บิด บิดลงมาแล้วก็บิด น้ำเงินขาวเสียบเข้ามาได้ได้เลยนะครับ บิดลงมาอย่างนี้ อยู่ตรงนี้แล้วก็วิ่งมาก็เสียบได้เลย แต่ว่าสังเกตว่านี่น้ำเงินอันนี้ขาว อันนี้ขาวน้ำเงินมันเสียบกันไม่ได้แบบนี้ก็จะปิดไปอีกทางหนึ่ง ก็มาบิดไปทางนี้ นะครับ ได้แล้วสองอัน นี้น้ำเงินแดง อยู่ตรงนี้ มันสลับกันอย่างนี้ก็ แค่สลับขึ้น ไปข้างหลังก่อนแล้วก็ บิดขึ้นมาทางนี้ ครับ เราก็จะเหลือรูไว้อย่างนี้นะครับก็คือว่าด้านนี้ได้ด้านนี้ได้ ด้านนี้ได้ ก็เหลือรูไว้ตรงนี้ก่อนทีนี้ต้องระวังให้มากขึ้นเพราะว่า เราจะเอารูไว้ด้านล่างแล้วครับทีนี้เราจะจำไว้ว่าตำแหน่งรูเนี่ยจะสามารถหมุนได้ ถ้าไม่ใช่ตำแหน่งรูตำแหน่งนี้เราจะไม่หมุนนะครับ ตำแหน่งนี้เราจะไม่หมุน อะไรก็ตามที่จะจะหมุนก็จะมาหมุนผ่านรูแล้วก็หมุนผ่านอย่างนี้ได้ แต่อย่างนี้หมุนไม่ได้เพราะว่าจะทำให้ รูนั้นเสียไปนะครับ งั้นก็ เราจะหมุนเฉพาะอย่างนี้ แล้วก็แบบนี้ หมุนได้ นะครับถ้าจะมาหมุนอย่างนี้ หมุนไม่ได้ หมุนได้เหมือนกันแต่ว่ารูจะเสียนะครับอย่างนี้ไม่ได้นะต้องหมุนผ่านรูนี้ ก็ ทีนี้จะเติมอะไรก็ต้องเติมผ่านรูทีนี้รูข้างล่างนะครับรูอยู่ข้างล่างเราต้องมองให้เห็นรู นะครับ รูอยู่ตรงนี้ ทีนี้ก็ เอาละ เราจะเติมสีอะไรดี เขียวส้มไหมเขียวส้มเขียวส้มฝั่งเขียวส้มอยู่ฝั่งนี้นะครับ เราจะเอาออกชิ้นนี้ออกมาก่อน เราก็ต้องทำผ่านรูก็คือเอาบิดไม่ให้อยู่ตรงรูทั้งเขียวส้มนี้ มันอยู่ตรงรูนะครับเมื่ออยู่ตรงรูแล้วเราบิด มาอย่างนี้ได้บิดหน้าได้ นะรูอยู่แถวนี้นะ แล้วก็บิดไปข้างหลังก่อน ครับ เอาขึ้นไปอ่ะ ทีนี้ เขียวส้มอยู่ไหนเมื่อกี้จะเติม ฝั่งนี้นะครับ เอาลงมาอย่างนี้ ส้มเขียวอยู่นี่นะครับก็บิดมานะฮะ ได้ละ อ่ะบังเอิญว่า น้ำเงินมันมาเติมตรงนี้อ่ะถ้ากรณีอย่างนี้ก็ สมมุติให้เป็นรูเอานะครับมันไม่มีรูแล้วทีนี้ บอกคนเอ้ยบอกไม่ทำไปทำมาไม่มีรู ก็สมมุติอันใดหนึ่งให้เป็นรูไปก่อนเพราะว่าตอนนี้เรายังไม่ได้ เรายังไม่ได้ครบทุกด้าน อันนี้ผมก็ยังสมมุติที่เดิมนะเป็นรูก็คือผมจะเติม เขียวขาวนี่ลงไป ตรงนี้นะครับผมก็เอา เขียวขาวมา ฝั่งเขียวขาว เอาขึ้นไปก่อนตรงนี้ เขียวขาวอยู่ตรง นี้นะครับ ก็ เอามาให้มันตรงรูซะตำแหน่งนี้เอาเขียวเขียวแดงออกมา เขียวแดงออกมา ก็จะเติมเขียวแดงลงไป ตรงนี้นะครับ ก็เอาเขียวแดงไว้ตรงรู ตำแหน่งที่จะเติมไว้ตรงรูซะ เราก็จะบิดตรงนี้ออกมาได้อย่างนี้นะครับอันนี้ก็ อันนี้ก็จะวิ่งลงมาเติมตรงนี้ ครับ บิดขึ้นไป นี่เราก็จะได้ เขียวส้ม หรือฝั่งนี้อีกอันหนึ่งอ่ะ เขียวเหลืองเขียวขาว เขียวขาวแล้วกันเขียวขาว เขียว ครับ จะเห็นว่าเราก็จะได้แบบนี้นะครับก็เขียวส้ม เขียวขาวเขียว แดงอ่า แล้วส่วนนี้ยังเป็นรูอยู่ ส่วนนี้เป็นรูอยู่ส่วน ตรงนี้ปรากฏว่ารูมันปิดไปแล้วแต่ไม่เป็นไรเราสมมุติให้เป็นรูนะครับ ทีนี้ ขั้นตอนนี้ เราต้องทำตัวนี้ให้เต็มนะครับฝั่งนี้ก็เต็มเหมือนกันแต่อันนี้เต็มแล้วไม่เป็นไรครับอันนี้ก็ จบขั้นตอนนี้ก่อนเอามาฝากกันเพียงเท่านี้ก่อนเดี๋ยวต่อตอนต่อไป อันนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังสวัสดีครับ